รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดีกลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับ ตามปกติขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับท่านที่เพิ่งจะได้รับชมรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราพบกันเป็นประจำ ทุกวันจันทร์เวลา 9:10 น.ถึง 9:35 น.ททบ 5 นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่ถือว่า สำคัญมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่รายการมากๆที่ได้รับความกรุณาจากท่านนะครับ เพราะว่าในยุคที่คอมพิวเตอร์กำลังเป็นที่รู้จักของมนุษยชาติ แล้วก็ประเทศไทย ได้มีโอกาสมีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกมาในเมืองไทยบุคคลท่านนี้ก็เป็นผู้หนึ่ง ที่นำคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเข้ามาในเมืองไทย ถ้าหากว่าเราดูคนมีอายุในปัจจุบัน จำนวนมากมาย พอพูดเรื่องคอมพิวเตอร์เขาก็บอกว่า คงจะไม่ใช่รุ่นเราแล้ว นะมันตามไม่ทันเด็กรุ่นใหม่ แต่สำหรับบุคคลวันนี้ผิดคนแล้วนะครับเพราะว่าบุคคลในวันนี้ ตั้งแต่วัยหนุ่ม อายุ 30 กว่าปีเป็นศาสตราจารย์สอนในต่างประเทศแล้ว แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องคอมพิวเตอร์เลย เรียกว่าเป็นบิดาทางด้าน e-learning ของไทย นะครับแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญคำใหม่ที่เรียกย่อๆว่า IoT หรือ Internet of Things หมายความว่าอินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านเป็นศาสตราจารย์ระดับ 11 ด้านวิศวะคนแรกของประเทศไทย ท่านเป็นนายกสมาคมเครือข่ายธรรมาภิบาล สมาชิกแสนกว่าคนท่านเป็นนายกสมาคมต่างๆถึง 13 สมาคม และท่านเป็นอาจารย์ เป็นพระอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่จนปัจจุบันนี้เป็นท่านใดก็ขอต้อนรับท่านศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ จามรมานอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่กรุณานะครับวันนี้
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับจริงๆแล้วประวัติอาจารย์ก็น่าสนใจมากนะครับก่อนที่จะไปต่างประเทศถามว่าอะไรยังไงเนี่ย ทราบว่าอาจารย์เนี่ย คุณพ่อนี่มี มีตำแหน่งสำคัญเกี่ยวข้องกับบ้านเมืองมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
ช่วยบอกตรงนี้นิดนึงอาจารย์
ครับเจ้าคุณพ่อชื่อพระยานิติศาสตร์ไพศาลนะครับ
อ๋อเรียกว่าเจ้าคุณพ่อ
ฮะ
พระยานิติศาสตร์
ไพศาล
ไพศาลครับตำแหน่งอะไรครับตอนนั้น
ครับ เคยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและทุกตำแหน่งที่พญาพหลดำรงอยู่6 เดือน
ยุค 2475 รักษาการตำแหน่งสำคัญรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วย
2475 ครับ
อันนี้ถ้าคนรุ่นใหม่ๆนี่ไม่รู้แล้วนี่เป็นประวัติศาสตร์แล้วนะอาจารย์
ครับ
ต่อครับอาจารย์
ครับแล้วก็ แม่ยายผมเป็นพระธิดาองค์โตของกรมหลวงชุมพร
แม่ยายคือคุณแม่ของภรรยาของอาจารย์
ฮะ
เป็นลูกของพระธิดาองค์โตของเสด็จเตีย
ครับ
กรมหลวงชุมพร
ครับเพราะฉะนั้นเวลาผมจะไปพบใครเลขาก็จะโทรบอกว่าลูกพระยานิติศาสตร์ไพศาลหลานเขยกรมหลวงชุมพรขอมาเยี่ยมคารวะ
อ๋อมาเป็นกลอนเลยนะ
ครับ
ลูกพระยานิติศาสตร์ไพศาล
ศาสตร์ไพศาลหลานเขย
หลานเขยของ
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพร
ครับมาขอมาเยี่ยมคารวะไม่เคยมีใครปฏิเสธเลย
ขอมาเยี่ยมคารวะไม่เคยมีใครปฏิเสธครับอาจารย์ อยู่ในครอบครัวนี้
ครับ
ประถมมัธยมที่ไหนอาจารย์
ประถมเรียนโรงเรียนข้างบ้าน
อ๋อแถวไหนฮะ
เขา เช่าที่ข้างบ้านเพราะฉะนั้นผมจะวิ่งเข้าไปเรียนวิ่งกลับมาบ้านเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ ระบบการศึกษาตอนนั้นคือวิ่งเข้าไปเรียนแล้วกลับมาบ้านเมื่อไหร่ก็ได้
คงไม่มีอย่างนี้หลายแห่งเพราะเอิญบ้านผมเนี่ยข้างๆเป็นบ้านญาติแล้วก็ให้เช่าเป็นโรงเรียน
อ๋ อชื่อโรงเรียนอะไรจำได้ไหมมีไหม
เพราะฉะนั้น โรงเรียนบำรุงวิทยา
บำรุงวิทยาแล้วมัธยมอะไรครับ
ครับ มัธยมก็อยู่เทพศิรินทร์
อ๋อเทพศิรินทร์
ครับคือตอนแรกเนี่ยตอนจะเข้า โรงเรียนชั้นมัธยมเนี่ยแม่ก็บอกว่าอยากให้เข้าเทพศิรินทร์แต่คนเขาบอกยากเหลือเกิน
อ่า
แต่คุณพ่อก็บอกว่าไปบอกเขา ว่าลูกพญานิติศาสตร์ไพศาลพญานิติศาสตร์ไพศาลฝากมา
อ๋อ
ไปถึงเขาก็รับเลย
รับเลยนะอาจารย์ถึงแม้ว่าประตูปิดก็เปิดอัตโนมัติเลยนะ
ครับ
<laughs> อาจารย์ไปทราบว่าพออาจารย์ จบเทพศิรินทร์
ครับ
และอาจารย์เรียนระดับมหาวิทยาลัยต่างประเทศเลยหรือว่าในประเทศไทยก่อน
ไม่ฮะ เทพศิรินทร์เขาก็อยากให้อยู่ต่อแต่ว่าเพื่อนๆเขาอยากไปโรงเรียนเตรียมกัน
อืม ครับ
ผมก็ไปสมัครโรงเรียนเตรียมแล้วเผอิญได้เข้าที่โรงเรียนเตรียมเพราะนั้นก็อยู่ที่เตรียมอุดม
อ๋อ เตรียมอุดมศึกษาติดกับจุฬาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
รุ่นไหนฮะ
รุ่น16
รุ่น16
ตอนนี้เขารุ่นเป็นร้อยแล้วมั้ง
รุ่นเป็นร้อยพอฟังดูแล้วตกใจเหมือนกันอาจารย์มีบุญนะครับอายุยืนต่ออาจารย์แล้ว เรียนจุฬาเลยหรือเปล่า
ครับ พอไปเข้าจุฬาคือตอนแรกเนี่ย พ่อก็อยากจะให้ไปเมืองนอก
ครับ
แต่ว่าผมอยากไปเมืองไปเข้าจุฬาเพราะว่าเพื่อนๆเขาเข้าจุฬากัน
อ๋อ
นะก็เลย ไปเข้าจุฬาแล้วก็ จบจุฬาได้เป็นที่หนึ่งของจุฬาคะแนนรวมเป็นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งของจุฬา
ของวิศวะจุฬา
อ๋อวิศวะจุฬาวิศวะด้านไหนคอมพิวเตอร์
ฮะ ไม่ใช่สมัยนั้นมีวิศวะโยธา
อาจารย์นี่เป็น civil engineer เหรอครับ
Civil Engineer
ก่อสร้างเนี่ยนะ
ครับ
โอ้น่าสนใจมากวิศวะโยธาที่จุฬา
ครับ ครับแล้วเสร็จแล้วพอดีตอนนั้นเขาเปิดAIT Asian Institute of Technology
อ๋อที่รังสิต
ไม่ใช่อยู่ที่จุฬา
ไม่ธรรมศาสตร์อ๋อตอนนั้นอยู่ที่จุฬาก่อน AIT
อยู่จุฬาเป็นส่วนหนึ่งของจุฬา ก็เลยไปสมัครสอบชิงกับเขาก็ได้ที่หนึ่งเข้าได้เป็นที่หนึ่ง
อ๋อ อ่า อ่า อ๋อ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 
ที่สองคือพี่สุบินเป็นขยัน
อ๋อเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนายสุบินปิ่นขยัน
ตอนหลังเป็นรัฐมนตรีเยอะแยะเลย
อ๋อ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 
นะ เสร็จแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็พอดีต้องทำวิทยานิพนธ์
ครับ
ใครๆเขาก็ทำวิทยานิพนธ์เขาก็เริ่มทำตั้งแต่ต้นผมไม่ยอมทำผมขี้เกียจ
อ๋อ อ่า
ผมรอจนกระทั่งอีก7 วันจะต้องส่งผมก็อยู่ทำวิทยานิพนธ์ทั้งวันทั้งคืนปรากฏว่ามีคนมาเขกหัวหันไปจอมพลสฤษดิ์
อ่า
บอกว่า
จอมพลสฤษดิ์มาเขกหัว
ฮะบอกว่าได้ข่าวว่ามีไอ้บ้ามันนั่งทำงานอยู่ทั้งวันทั้งคืน <laughs> เลยต้องเข้ามาดูซะหน่อย
อ๋อตอนนั้นนะ แล้วทำไมท่านจอมพลสฤษดิ์มาเขกหัวล่ะครับก็ในเมื่อ ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรใกล้ตรงนั้นหรืออยู่ใกล้ตรงนั้น
ไม่มีอะไรคือพอดีท่าน เป็นนายกอยู่ท่านก็เลยมาดู
อ๋อ
ว่าคนเขาบอกมีคนบ้ามานั่งทำงานทั้งวันทั้งคืน
ท่านก็เอ็นดูเด็กว่างั้นเถอะนะอาจารย์
ครับ
ก่อนที่จะไปต่อที่ตอนนี้ก็คือจุฬาแล้วจบจุฬาแล้ว
ครับจบปริญญาโทเสร็จแล้วพอดีตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
นะครับ จบโท
9 เสด็จไปเยี่ยมอเมริกาแล้วก็ประเทศไทยสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ IBM
อ่า
ทางนู้นเขาก็บอกว่างั้นต้องส่งคนไปเรียนปริญญาเอก
อ่า
รัฐบาลเขาก็มาพิจารณากันเขาบอกว่าจะไปเอาคนที่ไหนมันก็เสียเวลาเอาไอ้ที่หนึ่ง AIT ก็แล้วกัน
เอาคนที่จอมพลสฤษดิ์
มาเคกหัว
วางมือลงบนศีรษะเนี่ยนะครับ <laughs> ไปเรียนอเมริกา
ครับไปเรียนอเมริกา ก็สมัครไป ได้ที่ MIT ที่ Caltech ที่ Georgia Tech
อืม ครับ
แต่เผอิญว่าอาจารย์ที่สอนที่ AIT เนี่ย เขาอยู่ที่ Georgia Tech เขาก็ทำหนังสือทำจดหมายให้ผมเซ็นบอกว่าได้เข้า3แห่งเนี่ยMIT เป็นที่หนึ่งทางเหนือ
อืม
Caltech เป็นที่หนึ่งทางแคลิฟอร์เนีย Georgia Tech เป็นที่หนึ่งทางใต้แล้วผมเลือกที่หนึ่งทางใต้เขาเขียนจดหมายมาให้ผมเซ็น
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปที่ Georgia Tech ครับ
ไปอยู่ที่นั่น ไปอยู่อเมริกาตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่จบปริญญา ตรีก็19 20ปริญญาโทก็22อะไรทำนองนั้น
อยู่อเมริกากี่ปีอาจารย์
อยู่รวมทั้งหมด17 ปีเพราะว่า
แสดงว่าส่งไปเรียนแล้วไม่ยอมกลับประเทศไทยเลยรัฐบาลก็ไม่เอาเรื่องหรอครับ
เอาไม่ได้เพราะว่าพ่อพระยานิสาไพศาลเนี่ยเจ้าคุณพ่อวางกฎระเบียบไว้เรียบร้อยว่าจะต้องเซ็นอย่างไรแบบไหนทำให้รัฐบาลไม่สามารถทำอะไรได้
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นการวางแผนมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ฮะ
เหมือนกับวางแผนยุค2475
ครับ <laughs> คือ
<laughs> เอา
เสร็จแล้ว พอจะจบที่ ปริญญาเอกผมเรียนปริญญาเอก2 ปีครึ่ง
เขาเรียนกัน5 ปีนะอาจารย์ PhD เนี่ย
บางคนเขาเรียน7 ปีเพื่อนที่ไปด้วยกัน3 คนตายไปคนหนึ่ง <laughs> มันไปกระโดดน้ำตายเพราะว่าเรียนไม่จบ
เรียนไม่จบก็เลยกระโดดน้ำตาย
เพราะฉะนั้นผมจบวันที่13 มิถุนา
ครับ
รัฐบาลส่งจดหมายไปบอกให้กลับมาสอนจุฬาวันที่16 มิถุนาผมบอกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเราตกลงกันไว้ว่าผมจะอยู่ฝึกงานก่อน
อ่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็ส่งคนมา ควบคุมตัวผม จากที่จอร์เจียเทคเนี่ยไปที่ วอชิงตันดีซีผมก็
ควบคุมตัวนี่คือส่งคนมาควบคุมหรือเป็นทหารเป็นตำรวจ
ไม่ใช่ อาจารย์มาควบคุมไป
อาจารย์ อ๋อ
เพราะผมก็เตรียมตัวแล้วว่าผมจะหนีเพราะฉะนั้นพอไปถึงที่
อ๋อ
วอชิงตันเนี่ย เขาเผลอปั๊บผมก็หยิบกระเป๋าวิ่งขึ้นรถ เกรฮาวด์สมัยนั้นแล้วก็ไปที่ชายแดนแคนาดา ผมไปถึงที่ชายแดนแคนาดาผมก็ให้เขาดูบอกเนี่ยเป็นปริญญาเอกคอมพิวเตอร์คนแรกของโลก มีงานทำไหมเขาบอกมาของานไม่ได้ผมบอกงั้นเข้าไปเที่ยวได้ไหมเขาบอกได้งั้นขอเข้าไปเที่ยวเข้าไปถึงปั๊บผมก็ไปที่มหาวิทยาลัยที่นั่นที่ใกล้ๆ
ครับ
ชื่อ McMaster University
อ่า
บอกว่าเนี่ยผมเป็นปริญญาเอกคอมพิวเตอร์คนแรกของโลกจะขอมาสอนเขารับเลย
เขารับเลย
อ่ะ
แล้วที่อเมริกาเขาไม่ตามหากันวุ่นเลยครับอาจารย์
ก็ตามหากันวุ่นเขาก็ออกกฎหมายออกคำสั่งต่างๆว่าไอ้คนนี้ห้ามรับกลับเข้า
อ๋อ
อเมริกา
แสดงว่าอาจารย์เป็นดุษฎีบัณฑิตที่เป็นอันตราย สร้างปัญหาในอเมริกาเหรอครับ
ไม่ใช่สร้างปัญหาในอเมริกาสร้างปัญหากับรัฐบาลไทยเพราะรัฐบาลไทยไม่รักษาสัญญา
ไทย และทำให้อเมริกาปวดหัว
อเมริกาก็ไม่ปวดหัวเดี๋ยวผมก็กลับเข้ามาอเมริกาพอไปอยู่ที่นั่นปั๊บ ผมก็ทำวิจัยมีบทความตอนนี้ผมมีบทความที่เขียนไปแล้วเนี่ย 4,000 กว่าเรื่องไม่มีใครมีบทความมากเท่าผม
4,000 กว่าเรื่อง
ครับ
เป็นเรื่องอะไรบ้างครับเป็นหลักๆเลย
ก็เรื่องคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์อย่างเดียว
ทั้งนั้นเลยเรื่องที่เกี่ยวข้องคอมพิวเตอร์
แสดงว่าอาจารย์เรียนหลักของเขา
ครับ
แล้วมันก็แตกฉานเป็นทฤษฎี
ครับ
ปริญญาตรีเนี่ยเรียนของคนอื่นปริญญาโทพิสูจน์ทฤษฎีคนอื่น
ครับ ครับ
พอปริญญาเอกเนี่ยอาจารย์ไปแตกฉานทฤษฎีตัวเองเยอะเลย
ครับ เป็นบทความที่ คนเอาไปยอมรับนับถือกันเยอะแยะ
เขาเรียกอะไร abstract บทคัดย่อหรือเปล่าอาจารย์
บทคัดย่อ
อ๋อท่านผู้ชมครับ กำลังเห็นภาพของ ดุษฎีบัณฑิตเรียนเก่งที่สุดเลยกำลังหนีเพื่อไม่ต้องการกลับเมืองไทยข้ามไปอยู่แคนาดาเมื่อไม่ให้สอนไม่มีงานให้ทำขอไปเที่ยว แต่ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลแคนาดาตอนนั้นนะครับให้อยู่ตอนต่อไปจะเป็นยังไงพักสักครู่หนึ่งนะครับ
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย
เลือกความสะอาด เลือกความปลอดภัย เลือกบริษัทรักษาความปลอดภัย เอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด ความสะอาด คือสิ่งการันตีคุณภาพของเรา
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ จามรมาน นายกสมาคมเครือข่ายธรรมาภิบาล แล้วก็เป็นนายกสมาคมต่างๆอีก13สมาคมนะครับมาถึงจุดที่เราเรียกว่าท่านเองนั้นเรียกว่าเป็นบิดาทางด้าน E-learning ไทย แล้วก็เรื่องของ IoT เป็นเรื่องคำใหม่ขึ้นมาแต่ว่าก็น่าฟังนะครับ Internet of Things คืออินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์อยู่แคนาดา
ครับ
กี่ปีครับ
อยู่ที่แมคมาสเตอร์2 ปีไปอยู่ที่อัลเบอร์ตาอีก4 ปี 6ปี
สอนหนังสือทั้งนั้นเลย
สอนหนังสือแต่ว่า
แล้วทำวิจัยเรื่องใหม่ๆ
ทำวิจัยเรื่องใหม่ๆแล้วก็ตอนที่ไปอยู่ที่แมคมาสเตอร์เนี่ยเขาเสนอเงินเดือนต่ำนิดเดียวผมก็รับเพราะว่ามันมากกว่าทุนที่ตอนได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วถามใครว่าเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่ปรากฏทุกคนได้มากกว่าผมผมก็โกรธผมก็เลยดูว่าจะย้ายงานไปที่อื่นเพราะฉะนั้น
อ่า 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 อ่า
ใครเขาเชิญไปบรรยายที่ไหนผมก็บอกเนี่ยผมจะย้ายงานใครจ้างผมแพงกว่าที่แมคมาสเตอร์ผมก็จะไป
อ่า อ่าตกลงมีคนจ้างแพงกว่า
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะตอนแรกก็ไปที่ University of Alberta
อ๋อครับ
ที่เอ็ดมันตันอัลเบอร์ตาเพราะว่าเขาให้ผมดูแลคอมพิวเตอร์ทั้งหมด
ครับ อ๋อ
เป็นแห่งแรกในโลกที่ผมเอาคอมพิวเตอร์ไปตั้งไว้ในหอในโรงอาหารทุกแห่งมีคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดให้นักศึกษาใช้
อืม อืม ครับแล้วมีจุดอะไรหักเหทำให้ตัดสินใจกลับเมืองไทยครับ
อ๋ออีกนานจากตรงนั้น ผมก็ มีคนไปบรรยายให้ไหนครับก็เชิญไปก็มีเชิญไปที่ทางแถวแคลิฟอร์เนีย
อ่า
มุมทางนู้น
ครับ
แล้วก็พอดีที่ ในอเมริกาเนี่ย University of Missouri
ครับ
เขาเชิญแต่เขาไปตรวจสอบประวัติผมแล้วอเมริกาสั่งห้ามผมมาทำงานเพราะว่าผมหนีออกไปเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเขาก็ทำเรื่องเสนอท่านสจวตไซมิงตันที่เป็น
อ่า อืม
วุฒิสมาชิกของอเมริกา
ครับ
ออกกฎหมายพิเศษเขาเรียกว่า
อ๋อ
Third Preference ให้ผมกลับเข้ามาอยู่ที่แคนาดาได้
อ่า แสดงว่า ต้องออกกฎหมายพิเศษเพื่อให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาอเมริกาได้โอ้สำคัญมากๆเลยอาจารย์
ครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเมื่อมาแล้วต้องอยู่อเมริกา10 ปี
อ๋อ
ห้ามออกไปอีก
ก็เลยอาจารย์ต้องมาอยู่อเมริกา10 ปี
ไม่ผมหนีกลับ
อ้าวหนีกลับแคนาดาหรือกลับ
กลับเมืองไทย
อ๋อหนีกลับมาเมืองไทย
คือพอดีกลับมาเยี่ยม
อ๋อ
บ้านแล้วก็พอดีมีญาติเป็นรัฐมนตรีก็พาไปพบจอมพลถนอมจอมพลประภาสท่านเขาบอกโอ๊ยเป็นนักคอมพิวเตอร์อยากจะได้เหลือเกินเพราะฉะนั้น
อ่า อืม อ่า
จะให้กลับมาเป็นข้าราชการผมก็กราบเรียนท่านว่าอยากจะรับแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่นู่นผมเงินเดือนเป็นแสนที่นี่
อ่า
ไม่มีทางท่านก็โทรไปถามกพ.เขาบอกก็ได้แค่นี้ได้200 บาทอะไรทำนองนั้นสมัยนั้น
จากเป็นแสน
นะให้เหลือ 200 นะ
แล้วต้องอยู่เมืองไทยเงินเดือน200 บาท
ท่านจอมพลถนอมเขาบอก ก็แก้กฎหมายสิวะ ก็ให้เขาสิ
อ่า
เขาก็เลยแก้กฎหมายเพราะนั้นเป็น
แก้กฎหมายให้อาจารย์เนี่ยได้ค่าตอบแทนเป็นพิเศษ
ครับ
อ๋อ ทีนี้อาจารย์ก็เริ่มรับราชการ เป็นอาจารย์สอนที่ไหนอาจารย์
ตอนนั้นก็ไปสอนที่นิด้าเพราะว่า
สอนนิด้าสาขา
ฮะ นิด้าเขาไม่มีสาขาคอมพิวเตอร์ผมเข้าไปถึงปั๊บผมก็เปิดสาขาคอมพิวเตอร์ที่นั่นแล้วผมก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ เหมือนกับมหาลัยอื่นๆเนี่ยมันทะเลาะกัน เป็นแถวไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ผมก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธาน
อืม
นายกสโมสรข้าราชการของนิด้า
อ๋อสอนนิด้าหลายปีไหมครับ
ก็ไม่หลายปีคือปรากฏว่า เขาก็จัดห้องให้ผมห้องเล็กนิดหนึ่ง
ครับ
ผมก็เอาหนังสือผมไปใส่เต็มห้องแล้วก็เชิญอธิการบดีมาดูบอกว่าเนี่ยหนังสือมันเต็มห้องเขาบอกเอางั้นเอาห้องประชุมเขาผ่าห้องประชุมให้ครึ่งหนึ่งให้ผมเข้าไปนั่งอยู่ในห้องประชุมเพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาประชุมอะไรกันผมก็จะได้ยินหมดเลยเขาประชุมกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอามันมาจากไหนวะมาถึงมาเป็นศาสตราจารย์คนแรกของนิด้า
ครับ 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 อืม
พอเขาประชุมเสร็จผมก็เคาะประตูเข้าไปบอกผมได้ยินหมดแล้วครับผมลาออกเขาบอกไม่ใช่เมื่อกี้นี่พูดกันเล่นไม่ได้จริง เพราะฉะนั้นผมก็เลย วิ่งเต้นหาทางไปที่อื่นอีก
อ๋อตกลงไปจากนิด้าแล้วไปสอนที่ไหนต่ออาจารย์
จากนิด้าเนี่ยก็ ไปสอนที่จุฬาที่ ไหนแต่ไหนหลายแห่งแต่ว่า
เอแบก
ยังไม่ถึงเอก
อ่า
แต่ว่าทำงานพาร์ทไทม์
อ๋อ
เพราะว่าตำแหน่งราชการเนี่ยตอนนั้นเงินเดือน 7,000 บาท
อ่า
ผมไปทำให้ธนาคารไทยพาณิชย์วันละ2 ชั่วโมงได้อีก 20,000 ทำงานให้ประปานครหลวงอีกวันละ2
อ่า
ชั่วโมงได้อีก 20,000 ข้างนอกทำ4 ชั่วโมงได้ 40,000 ข้างในทำ <laughs> เต็มเวลาได้
ครับ
นิดเดียวตอนเอง
อ๋อได้นิดเดียวแต่ก็ยังยินดีทำ
นะยินดีทำ
ไปหาความพึงพอใจเอาข้างนอก
ครับ
อ่า
แล้วก็พอดีทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะตั้งกรรมการคอมพิวเตอร์หลายกรรมการเลย
ครับ
แล้วก็มีญาติคนหนึ่งเป็นรองนายกท่านก็บอกงั้นเชิญมาเป็นประธานอนุกรรมการคอมพิวเตอร์
อ่า
ของสำนักนายกรัฐมนตรี
อ๋อ แล้วอาจารย์ ต่อจากนั้นเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาอาจารย์เป็นประธานเป็นผู้บริหารอะไรที่ไหนเกี่ยวกับที่ ABAC มีไหมอาจารย์
ที่ ABAC โอเคตอนนั้นเนี่ยที่ ABAC ผมก็ เขาขอให้ไปช่วยก็ไปช่วยงานเขาตอนตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
เขาก็ ตั้งตำแหน่งให้ซึ่งมันเป็นตำแหน่งธรรมดาผมบอกงั้นขอเป็นประธานที่ปรึกษาของกรรมการสภา
อ๋อของอัสสัมชัญของ ABAC นะครับ
ของอัสสัมชัญ นะแล้วก็ดร.มาร์ตินเนี่ยตอนนั้นเป็นอธิการบดีท่านก็น่ารักมากท่านก็ทำธงประจำตัวให้ผม
อ๋อ
มีธง
มีธงประจำตัวด้วย
ประจำตัวเวลามีเขา งานอะไร
ครับ
ก็ต้องธงประจำตัวผมเดินมาก่อน
ของอาจารย์มาก่อนเลยธงประจำตัวครับ
แล้วจึงจะธงมหาวิทยาลัยธงคณะต่างๆเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เขาก็อิจฉา
หนีอีกไหมครับอาจารย์
มัน ไส้กัน เยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เผอิญตอนนั้นมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา
ครับ
ผมก็เลยเป็นคนแรกที่เอาอินเทอร์เน็ตเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ตั้งบริษัทอินเทอร์เน็ตบริษัทแรก
อืม อ๋อบริษัทอินเทอร์เน็ตบริษัทแรก
หาชื่อบริษัท KSC ตอนนั้นใครๆก็ใช้ KSC ทั้งนั้น
KSC
ครับวิธี
แล้วอินเทอร์เน็ตแล้วอาจารย์เอาคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ คอมพิวเตอร์ไมโครคอมพิวเตอร์เครื่องแรกเนี่ยคือ Radio Shack
อ๋อ
TRS 80 เครื่องละ 50,000 บาทผมหิ้วมา
อืม
แล้วก็เอาไปถวายสมเด็จพระเทพ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งเป็นแม่ข่ายให้ท่าน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ท่านก็ทรงพระกรุณา เอาไปให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้
อ๋อแสดงว่าอาจารย์ก็ได้มีโอกาสถวาย วิชา
ครับ
ให้กับพระองค์ท่านด้วย
ครับ
อ๋อก็ด้วยที่เครื่องนั้นด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้อาจารย์โทษนะอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
82ครับ
82นี้อาจารย์ยังต้องไปบรรยายอยู่ตลอดเลยนะครับว่าไม่ได้หยุดเลยอาจารย์
ครับครับก็มีคนเชิญทุกสัปดาห์เลยไปบรรยายตามที่ต่างๆไปเป็นที่ปรึกษาที่ต่างๆ
ครับ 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 อยากให้อาจารย์ให้ข้อคิด สังคมเปลี่ยนไปอินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องกับทุกส่วนเลยทุกวันนี้นะครับ
ครับ
คนอยู่กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากกว่ากับสิ่งใดๆ
ครับ
อยากให้อาจารย์ให้ข้อคิดว่ามันเป็นประโยชน์เป็นพิษ เป็นภัยเราจะอยู่กับมันให้มีความสมดุลเป็นดุลยภาพแห่งชีวิตกับอินเทอร์เน็ตนี่อย่างไรอาจารย์ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียอินเทอร์เน็ตถ้าเอาไปใช้ในด้านที่ดีมันก็เป็นประโยชน์แต่ว่าเด็กไทยเนี่ยครับเอาไปใช้ในทางที่เสียหลอกลวงกันฆ่ากันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็กำลังตั้งสมาคมอีกสมาคมหนึ่ง
อ่า อืม
เพื่อที่จะสอนวิธีใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์เพราะมันมีประโยชน์มากมายถ้าเขารู้จักใช้เนี่ยเขาจะหาเงินได้หาความสุขได้มากมาย
ครับอาจารย์ มีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีอาจารย์สอนนิติศาสตร์ชื่ออาจารย์ชลอจามรมาน
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่าครับ
เป็นลูกคุณลุง
อ๋อลูกคุณลุง
ลูกพระชัยศาสตร์ราชสภาบดี
อ๋อท้ายนี้1 นาทีอาจารย์จะขอบคุณอะไรใครบ้างเชิญเลยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ สนใจและหรือเต็มใจที่จะเอาอินเทอร์เน็ตไปใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกันดูแลว่าลูกหลาน ใครๆทั้งหลายเนี่ยเอาอินเทอร์เน็ตไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและแก่ตัวเอง
ครับ ท่านผู้ชมครับ ได้ยินมาก็เพลินเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าท่านเราก็พอจะมองเห็นภาพนะครับจริงๆแล้วในประเทศไทยบุคคลที่ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลเป็นปรมาจารย์ด้านความรู้ในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ได้สร้างคุณค่ามีลูกศิษย์ลูกหาทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกก็ว่าได้ในต่างประเทศด้วยเพราะท่านเป็นศาสตราจารย์ในต่างประเทศก็อายุน้อย30นิดหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่กรุณาถือว่าเป็นเกียรติด้วยนะครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมและหลานแล้วนะครับสวัสดีครับ
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอยพบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอยมีคนเป็นร้อยแต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดินความรักก็โบยบินนำพาจากถิ่นแดน